ช่วงเด็ดเรื่องดังสนับสนุนโดย
เครื่องสำอางมิสทีนนึกถึงกล้องวงจรปิด นึกถึงโควา
สถิติศูนย์ป้องกันและปราบปรามการโจรกรรมรถและรถจักรยานยนต์กองบัญชาการตำรวจนครบาลปัจจุบันได้รับการร้องเรียนว่ามีรถหายมากกว่า 4,000 คันต่อปีค่ะ
ค่ะกรรมวิธีในการโจรกรรมนะคะจะผิดแผกแตกต่างอย่างไรบ้างค่ะเป็นว่าเราตามไปหาคำตอบเด็ดเรื่องดังในช่วงนี้ค่ะ
อย่าทำแบบนี้
กลัวเนาะกลัวว่าแบบวันหนึ่งจะมาโดนกับเราจะมาโดนกับญาติหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเราก็ไม่อยากให้เจอกับใครเลย
แก๊งลักรถนะคะ ถือได้ว่าเป็นมิจฉาชีพอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ซึ่งกำลังแพร่ระบาดอยู่ในหลายพื้นที่ในขณะนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปชมกันค่ะ ว่าการกระทำแบบใดนั้นจะเป็นพฤติกรรมเสี่ยงต่อการถูกขโมยรถ ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สถิติรถหาย ถ้าในกรุงเทพมหานครรถยนต์ก็อยู่ประมาณ 700-800 คันเนี่ยเฉลี่ยต่อเดือนก็ 60-70 คัน ถ้าเป็นรถจักรยานยนต์จะมากหน่อย เพราะมันเป็นรถที่จอดในที่สาธารณะแล้วโจรกรรมง่ายนะครับ อยู่ที่ปีหนึ่งประมาณ 4,000 กว่าคัน
ส่วนใหญ่รถที่โจรมักจะทำการโจรกรรมเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นรถประเภทไหนหรือว่ายี่ห้ออะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ถ้าเป็นรถยนต์นั่งเนี่ยก็จะมีพวกรถกระบะ เพราะว่าประเทศเราเนี่ยติดกับประเทศเพื่อนบ้าน และเป็นที่นิยมในการใช้รถที่ขับเคลื่อนสี่ล้อยี่ห้อที่ซื้อง่ายขายคล่องนะครับ ความต้องการของตลาด ก็เป็นโตโยต้าอีซูซุพวกนี้นะครับจักรยานยนต์จะยอดหายสูงก็จะเป็น Honda ก็หลายๆรุ่นเฉลี่ยกันครับเป็นรุ่นใหม่ๆพวกนี้ก็จะเป็นออเดอร์ของตลาดนะครับ
โจรกรรมช่วงนี้ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการโจรกรรมการขโมยเยอะแยะไปหมดนะครับผมคิดว่ามันเกิดจากหลายอย่างเลยแต่ถ้าเกิดให้ผมยกตัวอย่างหนึ่งผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่เศรษฐกิจของบ้านเมืองเราด้วยครับผม
แต่วิธีการโจรกรรมคนร้ายก็หักคอต่อสายตรงที่จะเอารถไปได้ง่ายๆนะครับแต่นี้ถ้าเราเพิ่มอุปกรณ์ป้องกันล็อกดิสล็อกคลัตช์อะไรพวกนี้คนร้ายก็ไม่เอาเพราะมันเอาไปยากขึ้น
ในพื้นที่นครบาลนะคะในกรุงเทพมหานคร บริเวณไหนที่จะเป็นจุดเสี่ยง
ค่อนข้างจะกระจายทั่วพื้นที่นะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยพื้นที่ชั้นนอกซึ่งเป็นรอยต่อของปริมณฑลเนี่ยจะเป็นจุดเสี่ยงค่อนข้างจะง่ายในการโจรกรรมรถง่ายในการที่จะลักลอบออกไปประเทศเพื่อนบ้านหรือไปต่างจังหวัดถ้าพื้นที่ชั้นในเนี่ยโจรกรรมยากเพราะมีจุดตรวจจุดสกัดเยอะขึ้นนะครับ
ควรระมัดระวังก็คือล็อกรถให้ดี แล้วก็พยายามตรวจสอบรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใช่หรือว่าจอดในบ้านดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
การดัดแปลงอุปกรณ์บางอย่างภายในตัวรถเพื่อป้องกันการถูกขโมยนั้นนะคะ อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินไปค่ะ เพียงแต่คุณผู้ชมนะคะ ต้องรู้จักใส่ใจและเรียนรู้ในรายละเอียดกันสักนิดค่ะ เพื่อป้องกันรถของคุณนะคะ ไม่ให้ถูกขโมยจากเหล่ามิจฉาชีพเหล่านี้ค่ะ
อย่าทำแบบนี้
รู้เท่าทันพวกมิจฉาชีพพวกนี้นะคะน่าจะเป็นวิธีป้องกันภัยได้ดีที่สุดค่ะ
ได้เวลาของคอข่าวบันเทิงตัวจริงมาเกาะติดหน้าจอทีวีได้เลยค่ะ เพราะวันนี้ทีวีพูบุฟเฟ่มีอะไรมาให้อัปเดตเพียบ ไปเริ่มกันเลยที่ดูทีวีพูไลฟ์ก่อนใครกับช่วง Talk of the Town ปู่อ้ำจับมือโตเกาเหลาเรื่องโน้ต แต่ถ้าไม่อยากตกข่าวแถมโหลดดูคลิปปาปารัสซี่ก่อนใคร ก็ต้องอย่าพลาดกดดอกจัน 357 แล้วข่าวสารความบันเทิงจะกระโดดเข้าสู่มือถือคุณแบบไม่อั้นค่ะ ส่วนตอนนี้นักแสดงหนุ่มเคลลี่ธนภัทรก็ขอมาเผยไอดอลในดวงใจ และอาชีพในฝันค่ะ
ร่วมงานกับใครแล้วผมรู้สึกว่าเขาตั้งใจ ผมก็จะปลื้มเขา
และสุดท้ายวันนี้วันเกิดพลอยหอวัง โนสราวุธ โบปรารถนา ดวงตาคงทอง ร่วมอวยพรพวกเขาได้วันนี้เลยนะคะ ส่วนพรุ่งนี้วันเกิดมะปรางวิราการ โจอี้ออนวิภา หม่อมเอ็มอัตพล นุ้ยธนวัฒน์บิ๊กพาราดอกอวยพรพวกเขาได้หลังเที่ยงคืนของวันนี้ที่ดอกจัน 357 เฉพาะ AIS ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการ 9 มิลลิเมตรก็หมดลงแล้วค่ะ
Reasons why a person may not be the one.
เหตุผลของคนคนหนึ่งนะคะ ก็อาจจะไม่ใช่เหตุผลของอีกคนนึงก็ได้ค่ะ
ขอขอบคุณกาแฟทูสเลนคอฟฟี่ เครื่องสำอางเลฟลอน ยาท่าน้ำขาวตรากระต่ายบิน ทีพูบุฟเฟ่ดอกจัน357 นิตยสารสไปซี่และทีวีพูค่ะ
และสำหรับใครนะคะที่มีเรื่องราวและความสามารถพิเศษแบบแปลกๆ รวมถึงใครที่อยากจะร้องเรียนในกรณีที่ไม่รับความเป็นธรรมนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถติดต่อมาหาทางเราได้ค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 027339000 หรือว่าจะติดต่อตามที่อยู่อีเมลทางด้านล่างก็ได้ค่ะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ